กาโนรักคุณสวัสดีครับผมณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงศ์ครับเภสัชกรประจำของบริษัทกาโนเอ็กเซลนะและแน่นอนครับทุกครั้งที่เราได้มาพบกันทางหน้าจอนี้ผมก็จะมีข้อมูลข่าวสารนะครับนะทั้งเก่าทั้งใหม่นะคือถ้าเกิดใหม่อย่างเดียวทั้งหมดอาจจะไม่ได้เพราะว่าเราต้องทบทวนสิ่งเก่าๆด้วยเราต้องไม่ลืมนะครับอย่าลืมว่าการฟังในแต่ละคลิปจะเป็นคลิปที่สั้นๆไม่ยาวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเนื้อหาอยู่หลายๆคลิปซึ่งท่านสามารถเลือกฟังได้นะครับและวันนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลในการใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันอย่างดีนั่นก็คือตัวสปอร์ของเห็ดหลินจือนะครับบางคนบอกอุ้ยสปอร์อันไหนนะครับนั่นก็คือตัวดอกนั่นเองนะครับดอกที่บรรจุอยู่ในกระปุกสีขาวนะครับตัวนั้นคือสปอร์ของเห็ดหลินจือตัวนั้นจะไม่ละลายน้ำ นะครับเรามาดูกันว่าจะใช้ประโยชน์ในด้านไหนได้บ้างนะครับอย่างที่หนึ่งเลยสำหรับเทปนี้วันนี้นะครับนั่นก็คือการนำไปใช้โรยแผล นะครับแผลมีลักษณะมากมายหลากหลายชนิดด้วยกันนะอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุเกิดจากหลายๆสาเหตุด้วยกันแต่วันนี้เนี่ยเราจะขอให้แคบลงนะครับพูดคุยกันเฉพาะในเรื่องของแผลเปิด นะครับแผลเปิดนะแผลเปิด เกิดจากอะไรล่ะแผลเปิดมันก็คือการที่ผิวหนังนะครับชั้นหนังกำพร้าเนี่ยมันฉีกขาดออกแล้วมันจะลึกแค่ไหนก็แล้วแต่นะว่าสมมุติโดนมีดบาดนะครับหรือว่าโดนไฟไหม้โดนน้ำร้อนลวกโดนอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ผิวหนังมันแยกออกนะจะลึกถึงชั้นหนังแท้หรือเปล่าอันนั้นก็แล้วแต่ความรุนแรงนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้ามันลึกมากๆถึงชั้นหนังแท้เนี่ยอันนี้อาจจะต้องมีการนำส่งโรงพยาบาลนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดการติดเชื้อขึ้นในชั้นที่ลึกลงไปนะครับอาจจะต้องมีการให้ยาปฏิชีวนะหรืออะไรอันนั้นต้องอยู่ในดุลพินิจของแพทย์แต่ถ้าเป็นแผลเปิดที่ไม่ลึกมากนะครับอาจจะอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆวิธีการนะครับนั่นก็คือคุณทำแผลล้างแผลให้เสร็จเรียบร้อยนะคุณอาจจะทำแผลด้วยวิธีการในแผนปัจจุบันที่เขาแนะนำก็ได้เช่นอาจจะใช้แอลกอฮอล์เช็ดรอบๆแผลแล้วก็เอาเบตาดีนใส่ในกรณีแผลสดอันนั้นก็ได้นะครับหรืออาจจะใช้ น้ำเกลือล้างแผลในกรณีทำแผลรายวันทุกๆวันนะครับก็ทำอย่างนั้นก็ได้ใช้น้ำเกลือล้างแผลเสร็จคราวนี้พอเสร็จปั๊บตรงนี้เนี่ยเราก็จะใช้ดอกหลินจือนะครับนะแกะแคปซูลแล้วก็โรยบางๆนะครับห้ามโรยหนาเพราะว่าถ้าโรยหนาเนี่ยอย่าลืมนะครับสปอร์หลินจือนั้นไม่ละลายน้ำ เมื่อมันหนามันมีจำนวนอนุภาคนะครับหรือฝุ่นผงของสปอร์เนี่ยเยอะเกินมันก็จะจับตัวกันแน่นแล้วก็ ปิดปากแผลนะครับแน่นตึบเลยนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับพอเวลาล้างครั้งต่อไปเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลานานขึ้นถึงจะเอาไอ้เดิมๆที่มันอุดอยู่ตรงนี้ออกไป นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะทำวิธีโรยได้นะครับแต่จะต้องโรยบางๆแล้วก่อนอื่นอย่าลืมนะครับต้องล้างมือให้สะอาดก่อนในการที่จะถอดแคปซูลนะแล้วก็ผมแนะนำว่า แคปซูลเนี่ยคือเราโรยแค่บางๆแล้วที่เหลือเราปิดไว้แล้วก็ทานเลย นะครับเราอย่าเก็บไว้นะบางคนเสียดายบอกว่าโรยนิดเดียวแล้วครั้งเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้ไหมจริงๆมันก็ได้แหละแต่ว่าคือเราไม่รู้ว่าคุณจะเก็บยังไงอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันสิ่งไม่ดีที่อาจเกิดขึ้นก็คือโรยเสร็จปั๊บมันต้องเหลืออยู่แล้วนะครับนะแล้วก็กินเข้าไปเลยนะฮะโอเคนะครับวันนี้สั้นๆเดี๋ยวต่อไปเราจะคุยกันในการทำแผลรูปแบบอื่นๆเพราะว่าการทำแผลในแต่ละลักษณะแผลนั้นก็อาจจะมีเทคนิคที่แตกต่างกันไปนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราได้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ